อยู่กันมาเจ็ดปี นี่แหละเหตุผล
ใช่ใช่ใช่เจ็ดปีเจ็ดปี
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
สีผมสวยๆครับผมนี่ข้างหน้าก็จะเป็นแวนดี้นะครับเป็น layer กรอบหน้านะครับทุกคน นี่นะครับ ผลงานโดยช่างแดนนะครับร้านทรงไหนนะครับใครสนใจจะมาทำผมทักมาก่อนล่วงหน้านะครับเพราะว่าใช้เวลานานเหลือเกินครับทุกคน
เวลานานสี่
นานมากแปดชั่วโมง
<laughs> ใช้ ใช้เวลานานเหลือเกินครับทุกคนเพราะว่าสีนี้ต้องปรับพื้นนะครับไม่ใช่มาถึงแล้วลงได้เลยก็คือต้องปรับพื้นให้ได้ระดับแล้วก็ลงนะครับแล้วก็ทางร้านก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวต่อบอนผมนะครับ
ต้นไหนก็
ทำอย่างดีเลยนะครับเพราะว่าเราจะไม่ให้ผมของคุณลูกค้าเสียไปมากนะครับ นี่ลูกค้าท่านนี้ก็ทำกันมา นานแล้วครับ <laughs> รู้จักกันมานานแล้ว โอเค ไหนพี่พึ่งเป็นยังไงบ้างไหนไหนสัมภาษณ์หน่อยความรู้สึกสีชานมชาใจ
อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองไม่สวยถ้ายังไม่ได้มาทรงไหน
อ่า ยาโอเคโอเค
เข้ามาก่อนแล้วจะออกไปแบบเปลี่ยนเลย
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะวันนั้นที่มาก็เพิ่งตื่นมาก็ไม่ใช่ทรงนี้เลยอะยังจำได้เลยคลิปนั้นร้องกินกาแฟ <laughs> เออวันนี้โอเคโอเค ยา
อยู่กันมาเจ็ดปี นี่แหละเหตุผล
ใช่ใช่ใช่เจ็ดปีเจ็ดปี ตัดได้ทุกทรงขอให้บอก อืม โอเค
ทรงลูกหิวข้าว ทรงยายหิวข้าว
เออใช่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 ยายอยู่ข้าวแล้วบา
ข้าว
โอเค